ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม
วัดชอนสารเดชเลิศพิสุทธิ์ รวมชาวพุทธในท้องถิ่นศีลรักษา เพื่อปรองดองสมานฉันท์ขวัญชีวา หมู่บ้านศีลห้าจังหวัดลพบุรี พระเดชพระคุณพระเทพเสนาบดี พระโสพลพัฒนคุณแสนดีชี้คำสอน บ้านวัดโรงเรียนหน่วยราชการพลังบวร งามทุกตอนเพราะศีลห้าพาก้าวไป พระครูด็อกเตอร์ภัทรธรรมคุณเมตตามาสถาน ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานส่งเสริมให้ คณะสงฆ์อำเภอหนองม่วงทำโรงไทย เพื่อประโยชน์ยิ่งใหญ่ของประชา มีศีลมีสุขมีปรองดอง เป็นคันลองสามัคคีทวีค่า สันติสุขเป้าหมายหลักปักธงมา อนุโมทนากรรมการศีลห้าสาธุเทิน การขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์หมู่บ้านรักษาศีลห้าวัดชอนสารเดชตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลชอนสารเดช อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี โดยเมื่อวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีมอบหมายให้พระครูด็อกเตอร์ภัทรธรรมคุณเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมประธานคณะกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหมู่บ้านรักษาศีลห้าณวัดชอนสารเดชอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีโดยมีพระครูวาปีรัตนวิบูลย์เจ้าคณะตำบลชอนสารเดชเจ้าอาวาสวัดชอนสารเดชพร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วงถวายการต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมหมู่บ้านรักษาศีลห้าจากนั้นในเวลา 13:30 น.นายวันรบสนแก้วนายอำเภอหนองม่วงประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอผู้นำท้องถิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนสารเดช ผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านผู้เข้าร่วมกิจกรรมนายวันลบสนแก้วนายอำเภอหนองม่วงได้กล่าวถวายรายงานตามที่วัดชอนสารเดชได้ดำเนินงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประชาเป็นสุขประจำปี 2567 ในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยยึดหลักทางศาสนาและนำมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีงาม มีสัมมาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนกัน บูรณาการร่วมกันเพื่อพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีวัดชอนสารเดชเป็นศูนย์รวมของชาวบ้าน ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ พัฒนาสัมมาชีพจากขนมไทยธรรมดา ภูมิปัญญาชาวบ้าน ขนมข้าวต้มมัด พัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าแช่แข็ง ส่งออกจำหน่ายต่างประเทศ รวมถึงผลไม้ไทย ขนุน แปรรูปเป็นขนุนทอดกรอบ ถือเป็นของฝากของอำเภอหนองม่วง ตำบลชอนสารเดชยังมีแหล่งท่องเที่ยวเกษตรเชิงพุทธ สวนอินทผลัมชอนสารเดช เจ้าของสวนใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิต เน้นจำหน่ายสินค้าคุณภาพ ซื่อสัตย์จริงใจต่อผู้มาเที่ยวชม นอกจากผลสดอินทผลัมแล้ว ยังมีชาดอกอินทผลัม และน้ำเชื่อมอินทผลัมอีกด้วย ยังมีศูนย์เรียนรู้ปลูกผักปลอดสารพิษ ซึ่งเป็นแหล่งใหญ่ของตำบลชอนสารเดช การอยู่ร่วมกันของบ้าน วัด โรงเรียน และส่วนราชการ ถือเป็นพลังบวร เราจะเห็นได้จากการตรวจเยี่ยม ประเมินโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5ในครั้งนี้ โดยมีวัดในแต่ละตำบลนำสินค้ามาร่วมจัดแสดง เพื่อให้เห็นถึงการประกอบสัมมาชีพอย่างสุจริต ด้วยยึดหลักการดำเนินชีวิตด้วยศีลห้า สร้างความปรองดองสมานฉันท์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มีจิตสำนึกที่ดีต่อส่วนรวม ร่วมกันพัฒนาคำว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้าให้ยั่งยืน คู่พระพุทธศาสนา และประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป
ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อ 1 ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ 2 ห้ามลักท รัพย์ ข้อ 3ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อ 4ห้ามพูดเท็จ ข้อ 5ห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ในบอกชัดๆอีกที
ข้อ 1เมตตากรุณา ข้อ 2สัมมาอาชีพ ข้อ 3กามสังวร ข้อ 4ต้องมีสัจจะ ข้อ 5สติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ทั้งโถมโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตพบทางสุขใจ เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อ 1ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ 2ห้ามลักทรัพย์ ข้อ 3ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อ 4ห้ามพูดเท็จ ข้อ 5ห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ในบอกชัดๆอีกที
ข้อ 1เมตตากรุณา ข้อ 2สัมมาอาชีพ ข้อ 3กามสังวร ข้อ 4ต้องมีสัจจะ ข้อ 5สติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ทั้งโถมโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้างชีวิตพบทางสุขใจ มีศีลมีธรรมเคียงข้างชีวิตสมปรารถนา ทุกหมู่บ้านรักษาศีลห้า สังคมน่าอยู่ อย่างยืน